ท่านผู้ชมครับ เดือนนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่า มีเกิดสุริยุปราคาเดือนที่แล้วเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนเกิดจันทรุปราคา วันที่ 11 ตามหลักโหร เป็นเวลาตี 2ถ้าตามหลักสากลก็เป็นวันที่ 12 เกิด สุริยุ ขอโทษครับ สุริยุถูกแล้วครับสุริยุปราคา
คือค่ะ
การเกิดสุริยุปราคาเนี่ย จะมีผล อย่างไรนะ เราเองเนี่ยเราคงยังมาพูด สุริยุปราคาที่เกิดในเดือนนี้ในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาดูทั้งเดือนก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นโดยทั่วไปโดยรวมนะครับต้องเรียนถามท่านอาจารย์สุวิทย์ว่า ในเดือนนี้เด่นๆเนี่ย การเกิดสุริยุปราคาเนี่ย
อืม
มันมีจุดเด่นๆเนี่ยมันเห็นได้ที่ประเทศไหน
ก็อยู่ในแถบมหาสมุทรนะฮะแปซิฟิกแถบประเทศบราซิล
คือเงามันจะมาทาบแถวอเมริกาใต้ใช่ไหมฮะมีชิลีอาร์เจนตินาชิลีแถวนั้น
อ่า อ่า ครับอาร์เจนตินาชิลี ชิลีอ่า เป็นลักษณะของการเกิด มิดดวงอะฮะ
หมอมิดดวงรอบนี้
มิดดวงนี่ มีอิทธิพลสูงเลยครับ
มีอิทธิพลสูง ฮะ
การเกิดสุริยุปราคาถ้าพูดถึงตามหลักก็คือโดยธรรมชาติก็คือเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่ปีหนึ่งก็ต้องมี4 ถึง 6 ครั้ง
ฮะเกิดอยู่แล้วยังไงก็เกิดฮะ
เกิดอยู่แล้วฮะ เรื่องราวต่างๆของในโลกนี้ในสังคม
ก็เกิดอยู่แล้วเช่นกัน
มันก็มีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ เพียงแต่ว่าการเกิด
เป็นการตอกย้ำ
เป็นการตอกย้ำเรื่องอะไรเน้นเรื่องอะไร
อ่า ครับ
คราวหน้า อีกสัก2 ครั้งตอนใกล้ๆแล้วเราจะมาพูดรายละเอียดนะครับ
เออ ครับ ครับ
ตอนนี้เราประมวลเหตุการณ์ก่อนว่าการเกิดแบบนี้เนี่ย ที่สำคัญเลยจะเกิดเรื่องอะไรบ้าง
ก็ปัญหาทางการเงินการคลังของโลกก่อนนะฮะการเงินการคลังนะฮะถือว่าหนักที่สุดนะฮะ
เอาของโลกก่อนนะครับของโลกนะครับ ฮะ
ครั้งหนึ่งที่เราจะไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ชมคงจำได้ วิกฤตต้มยำกุ้ง ปี 2540 นะครับ
ใช่ไหมฮะ
เราเกิด สุริยุปราคามิดดวงแบบนี้อันนั้นเป็นไดมอนด์ริงนะครับ
อ่า เป็นเรียกว่าลักษณะของการคลายว่าเป็นวงแหวนเป็นหัวเพชรเลยนะฮะ
ใช่ครับเกิดก่อนหน้านั้นสักหน่อยอันนั้นเกิดช้า
ฮะฮะ ฮะ
นะครับไปเห็นผลช้านะฮะ เราล่มสลายต้องใช้หมอ IMF มา
ทำไมถึงล่มสลายเพราะว่าเกิดในเมืองไทยเห็น
ล่มสลายทางการเงินนะครับเริ่มสลายทางการ
ในเมืองไทยอย่างชัดเจน
ชัดเจนครับ
หลายจังหวัดในเมืองไทยเรานี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ถือว่าการเกิดสุริยุปราคาที่เห็นถึงขนาดเรียกว่าเป็นหัวแหวนนี่นะฮะไดมอนด์ริงนี่นะฮะ
หัวแหวนนะครับ ครับนั่นนะฮะ
เราถึงได้ประสบกับปัญหาเรื่องของสถาบันการเงินล่มสลายนะการคลังการเงินยุ่งเหยิงการปฏิวัติเงินตรา
ครับ คือ ครับคือในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดในราศีที่เกี่ยวกับการเงินการคลังและการพาณิชย์
การพาณิชย์
นะครับ
นะ
ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมองเห็นเด่นชัด รอบนี้ ใครจะมีปัญหาที่ไหน
อ่า
ในระดับโลก
แล้วโลกก็เรียกลักษณะของแถบ ที่เขาเห็นคลาดจริงๆนะฮะลักษณะอย่างนี้ถือว่าอเมริกาใต้ชัดเจนมาก
ครับ อเมริกาใต้ แถวชิลีอาร์เจนตินา นะครับ
มหาสมุทรแปซิฟิกนะ
ไปหาบุญแปซิฟิก
ครับ
การเกิดแบบนี้เนี่ย เราตอนที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเราอัดอยู่ในช่วงประมาณกลางเดือน
ครับ
มิถุนายน
เนี่ยฮะ
เหตุการณ์ต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้นะครับเปรู
ใน ฮะ บราซิล
บราซิล
นะฮะ
แต่เห็นชัดๆเนี่ยอาร์เจนตินาชิลีนะครับเห็นชัดมันจะมี
อาร์เจนตินาชิลี ชิลีนะฮะ
แถวนั้นก็จะมีประเทศย่อยๆอีกนิดหน่อย
อ่าฮะ
นะครับ
ก็ใช้ฟังแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนี่เรียกว่าแถบนี้โดนเห็นชัดทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ตอนเราพูดอยู่นี้ มีปัญหากรีซ
อืม
กับประเทศโรมาเนีย
อ่าฮะ
ขอโทษครับฮังการี
ฮังการีครับ
นะครับฮังการีหรืออาจจะมีสเปนหรืออาจจะมีโปรตุเกสหรือฝรั่งเศสบ้างอะไร
ฝรั่งเศสก็มาเกี่ยวข้องด้วยฮะ
อาจจะเกี่ยวข้อง
ฮะ
แต่เหตุการณ์อเมริกาใต้ตอนที่เราทำรายการไม่มีเรื่องเงียบสงบ
อืมอืม
นะครับ ตอนรายการออกหรือหลังจากรายการออกสักพักหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าประเทศในแถบนี้เนี่ยจะมีปัญหาลุกลาม
ครับ
ถึงระดับโลกไหมครับ
ครับแน่นอนครับเพราะมีผลไปทั่วโลกมันเป็นการพิสูจน์ในทางวิชาโหราศาสตร์ในทางหลายคนบอกว่านี่คือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติบนท้องฟ้าใน
ฮะฮะ
ดาราศาสตร์
ครับ
ในวิชาโหราศาสตร์เราถือว่าเป็นสถิติที่ยังไม่เคยถูกลบล้าง
ครับ
นะเป็นอย่างนี้ตลอดครับ
ฮะ
ลักษณะของการเกิดคาดเนี่ยมันเป็นลักษณะของมันเป็นการตอกย้ำว่าต้องเกิดแน่
ครับ ที่เกิดเนี่ยมันเป็นราศีที่เกี่ยวกับการคลังโดยตรงเลย
ๆ การเงินการคลัง
การเงินการคลัง
การขนส่งนะโทรคมนาคม
การขนส่ง ผมฮะ
นะฮะลักษณะของการระบบของระบบรางนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นประเทศในแถบนี้โดยชัดๆเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าเราพูดถึงการขนส่งก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
นะ โอ้ถือว่าปัญหาอยู่ที่ลักษณะของการเกิด อุปสรรคในการใช้คือเรียกว่าเครื่องจักรหัวลากพวกนี้จะมีปัญหาเลยนะฮะ
นะครับอาจจะเกิดลุกไหม้ได้หรือชนกันได้นะครับ
อ่าครับเป็น
โดยมากเน้นที่ระบบราง
ฮะ
ทางบกมีไหมครับ
ฮะ มีแต่ก็ถือว่าระบบรางนี่หนักกว่านะฮะระบบรางถือว่าหนักกว่าเลย
หนักกว่านะครับ ทางน้ำก็อาจจะมีบ้าง
นะฮะ
ทางอากาศจะน้อยหน่อย
น้อยที่สุดนะ
นะครับ
ทางน้ำก็พวกเรือที่เดินทะเลเรือมาสมุทรนี่นะฮะเรือมาสมุทรนี่นะฮะโอกาสที่จะ
ครับ ครับ
การชนกัน แล้วก็การเกิดอัคคีภัยขึ้นในเรือเนี่ยชัดเจน
ครับ อุตสาหกรรมกระทบไหมครับ
มันรู้สึกว่าจะเป็นไปทั้งระบบเลยนะฮะ
อุตสาหกรรมด้านไหนครับที่จะกระทบหนักๆเนี่ย
ครับ อุตสาหกรรมด้านพลังงานทดแทน
พลังงานทดแทนครับฮะ
นะฮะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวลักษณะของแล้วก็เป็นเรื่องของยังเป็นเกี่ยวกับความวัฒนธรรมของคนในแถบนั้นด้วยนะฮะการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
ทำให้อยู่ๆนี่เขาก็เรียกว่าเอาความเชื่อมาเกี่ยวข้องใน
อ๋อความเชื่อระบบคล้ายๆกึ่งๆไสยศาสตร์ด้วยนะครับนะครับ
ระบบยิบ ไสยศาสตร์อย่างเงี้ยทำให้คนยุ่งยากมาก
ครับ
ความเชื่อนี่ พูดยากแล้วก็ปฏิบัติ กับคนเหล่านี้นี่ยากนะฮะเพราะเขาเชื่อไปแล้วเขาฝังหัวไปแล้วนี่ยากนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ